เดี๋ยววิ่งให้ได้สักสองสี่ศูนย์ก่อน
<laughs>
ทำแน่นอนทำยิมที่บ้านแน่นอนถ้าสมมุติเราได้สองสี่ศูนย์แล้วอะ
ครับ
ใช่ปะการจะไปสองสามศูนย์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบโฟกัสแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับมันจริงๆตอนนี้กำลังแก้จุดอ่อนก็คือ
หลังขา
หลังขากับก้นสองสัปดาห์ละ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สามนะครับก็คือเล่นทีละข้างแต่นี่คือโฟกัสเลย
โฟกัสแค่จุดเดียว
โฟกัสจุดเดียวเลย สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้โห ถ้าทำเท่าเดิมมันก็คงไม่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมอ่ะใช่ป่ะ พอเราไปแก้จุดอ่อนมาสองสัปดาห์
ดีขึ้นเลยครับพี่
วันนี้คือแบบเบ้าไปข้างหน้าเลยมันเด้งไปข้างหน้าเลยเหมือนวันที่เก้าที่ผ่านมามันนี่ด้วยเหมือนซ้อมหนักไปอ่ะคือโค้ชแอดตารางมาให้ใช่ป่ะเราให้วิ่งสามเซตกูวิ่งสี่
ไป
เล่นแบบสองสามเวลาเลยแม่งขาจะแตกชนะตัวเองไปกวันด้วย No pain no gain นะ ไม่เจ็บปวดไม่เติบโตคนที่เจ็บปวดมากกว่าคนอื่นทนได้นะคนนั้นคือ the best แล้วเราเหลือเวลาอีกสองเดือนกว่าสองเดือนอีกอีกหนึ่งสัปดาห์แป๊บเดียวเหลือเก้านะรอดูผลลัพธ์ได้เลย
แต่วันนี้ ไปครับพี่ วันนี้ซ้อมวันที่เท่าไหร่แล้วพี่
เหลือเวลาสิบสัปดาห์เมื่อวันอาทิตย์นี้คือแบบ
เดือดเดือดเลยวะพี่
โอ้โหเดือด
สามสิบสองวะพี่
สามสิบสองโลเพจสี่สี่ห้า
นะ
ไม่พอนะแม่ง ร้อนจัดสามสิบสององศาแต่หัวใจหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับปีที่แล้วเนี่ยก่อนไปวิ่งบุรีรัมย์เนี่ย วิ่งเพจนี้นะ
อ่า
สี่สี่สาม
ครับ
แต่วิ่งแล้วรู้สึกอึดอัดอ่ะก็ไปจบบุรีรัมย์ได้สองห้าแปดแต่รอบเนี้ยวิ่งสี่สามศูนย์เออยังรู้สึกเฉยๆ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูว่าขอนแก่นนี้นะครับมกรานี้จะวิ่งได้สองห้าศูนย์ไหมวันนี้เป็นช่วงบนนะตอนเย็น มีวิ่ง วิ่งเซต ต้องเล่นแขนหน่อย เพราะว่าแขนก็สำคัญนะครับอย่าคิดว่าแขน ไม่สำคัญในการวิ่งนะเพราะว่าแขนมันเอาไว้เหวี่ยงไง
ครับ
แล้วพอเราอยู่แบบนี้นานๆอ่ะเป็นเวลาสองชั่วโมงเนี่ยถ้าเราไม่เล่นแขนนะ
ครับ
เมื่อยเหมือนกันนะก็เลยต้องจับแบบนี้นะเพราะเราต้องอยู่แบบนี้ตลอดไงเดี๋ยว แขนเสร็จเดี๋ยวไหล่ ไหล่ก็แกนกลางลำตัวท้องประมาณนี้เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นขาวันนี้วิ่ง interval สิบสองเซตเซตละหนึ่งโลนะครับก็คือ pace pace สาม สี่ ห้า วันนี้เล่นคนเดียวโค้ชเวลาไม่ตรงกันก็นัดไว้ สิบโมงครึ่งแต่พอดีไปคุยกับเจ้าของแบรนด์แบรนด์ เอ็กซ์ โอ นะครับ Fastbull กับ เอ็กซ์ โอ จะมา collab กันตอนนี้สิ่งที่ผมแล้วก็น้องๆที่ Fastbull ขาดเนี่ยคือเรื่องของการกินตอนนี้ทุกคนซ้อมดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยหมดเหลืออย่างเดียวคือการกินต้องกินให้ดี คือเราไม่ได้เล่นแบบเหมือนนักกล้ามอะเราเล่นเหมือนนักวิ่งนะก็อาจจะลดลงมาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรากินดีถ้าเรานอนดี มันก็จะฟื้นเร็วไงการที่เราออกกำลังกายการที่เรายกเวทการที่เราวิ่งเนี่ยมันมันเหมือนการทำลายแต่การพักเนี่ยมันคือการสร้างให้แข็งแกร่งขึ้นสำคัญคือมันไม่ใช่แค่พักอะแต่มันต้องการใช้ชีวิตต้องต้องได้ด้วยกินน้ำนะ
ครับ
ถ้าซื้อมาเนี่ยก็ไปล้างก่อนเลยถ้าไม่มีห้องน้ำก็เอาแอลกอฮอล์ฉีดแม่งเลย
ก็ไม่คุ้ม
ไปกินข้าวหรือไป ตั้งวงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะหลีกเลี่ยงถ้าสมมติเราไปติดไข้หรือว่าติดหวัดใครมาเนี่ย
ครับ
มันส่งผลต่อ performance ในการพัฒนาของเรา เดี๋ยววิ่งให้ได้สักสองสี่ศูนย์ก่อน
<laughs>
ทำแน่นอนทำยิมที่บ้านแน่นอนถ้าสมมุติเราได้สองสี่ศูนย์แล้วอะ
ครับ
ใช่ปะการจะไปสองสามศูนย์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบโฟกัสแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับมันจริงๆ ทุกวันนี้ต้อง กำหนดตัวเองละตื่นมา plank ก่อนเลยเล่น core body สี่เซตสองนาทีสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่งสัปดาห์นี้ก็สองนาทีละทุกวันนะทุกวันตอนเย็นวิดพื้นอีกหนึ่งร้อยกำลังทำที่ดึงข้อที่บ้านละเดี๋ยวจะดึงอีกวันละร้อยช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิดนะเพราะว่าซ้อมซ้อมวิ่งก็หนักละแต่เราต้องฝืนอะค่อยๆฝืนมันเหมือนถังเราอะมันเล็กไงพอมันเต็มถังแล้วมันก็จะแบบแน่นแล้วอะแต่ถ้าเกิดเราค่อยๆฝืนมันเหมือนค่อยๆขยายถังอะแล้วเราจะเล่นได้มากขึ้นมากขึ้นตอนนี้กำลังแก้
ครับ ครับ
จุดอ่อนก็คือ
หลังขา
หลังขากับก้นสองสัปดาห์ละ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สามนะครับบอกเลยว่าโคตรปิวคือพอเราโฟกัสอะ
ครับ
แล้วโค้ชผมเขาให้ เขาเรียกว่าทำงานเดี่ยวเนาะก็คือเล่นทีละข้างยังไม่ให้เราใช้น้ำหนักแต่เราให้ให้เราโฟกัสจากการเล่นเนี่ยนั่งตรงเนี้ย single leg คือถ้าเรา squat อะมันเป็นงานกลุ่มไง
อ่า
บางทีมันไม่โดนในจุดที่เราต้องการอะเพราะมันมีส่วนอื่นช่วยไงแต่นี่คือโฟกัสเลย
โฟกัสแค่จุดเดียว
โฟกัสจุดเดียวเลย พอยิ่งช้าแล้วมันเหมือนมันใช้แรงเยอะกว่าเดิมนะมันคือแรงต้านอ่ะมันจะมีแรงดึงใช่ป่ะกับแรงที่แบบต้องต้านที่ผ่านมาคือเราเราเน้นปึ้งปึ้งปึ้งไงแต่ตอนนี้ ต้องเปลี่ยนแบบให้มันแบบโอเคเร็วเหมือนเดิมแหละแต่ค่อยๆลง สองนาที สี่สามสองหนึ่ง โอ้โห สองนาทีสัปดาห์ที่แล้วก็นาทีครึ่ง ตอนนี้ขึ้นขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกสามสิบวินะครับถ้าทำเท่าเดิมมันก็คงไม่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สั่นเลย โอ้เซตสุดท้ายเกือบแย่ครับโอ้สิบวิสุดท้ายนี้ ไม่ไหวแล้วอะเหงื่อนี่ซกเลย สี่เซตนะครับเดี๋ยวไปวิ่งต่อ สิบสอง เซต interval เซตละโล pace สาม สี่ ห้า ต้องไปเตรียมตัวแล้วไปเติม carb มัน ก็ซ้อมวิ่งเซตครับ interval หนึ่งโล
หนึ่งโล
แต่ สิบสอง เซต
สิบสอง
เริ่มจากจุดนั้นจุดสตาร์ทแล้วก็วิ่งไปถึงสะพานนู่นเลยอ่าแล้วก็ไปกับนับหนึ่ง หกรอบวันนี้ไปคุยกับเจ้าของแบรนด์ เอ็กซ์ มานะครับเขาบอกว่าก่อนที่จะกินเนี่ยต้องมีโปรตีนเมื่อกี้กินโปรตีนไปแล้ว กินไปกระปุกหนึ่งไอ้ไม่ใช่กินกระปุกมันใหญ่เกินกินไปสกู๊ปหนึ่งแล้วเขาบอกว่าให้ warm ก่อนแล้วค่อยกินแต่เรา weight มาแล้วไง
วอร์มเรียบร้อยแล้วครับพี่
ตั้งลำละ สองเซตสามสี่ห้าความรู้สึกไม่เหมือนตอนที่ test test วันที่เก้านี่วิ่ง pace สี่นะวันนี้คือ รู้สึกจมเลยพอเราไปแก้จุดอ่อนมาสองสัปดาห์
ดีขึ้นเลยครับพี่
วันนี้คือแบบเบาไปข้างหน้าเลยมันเด้งไปข้างหน้าเลยเบาเลย เซตหนึ่งสองยังหนักอยู่นะสามสี่นี่เบาเลยเหมือนวันที่เก้าที่ผ่านมามันนี่ด้วยเหมือนซ้อมหนักไปอะคือโค้ช add ตารางมาให้ใช่ปะเฮ้ยวิ่งสามเซตกูวิ่งสี่
ไป
เล่นแบบสองสามเวลาเลยแม่งขาแทบแตกเราต้องรู้ตัวเองว่ารู้จังหวะจากโคนเบาผ่อนหนักรู้จังหวะแต่ถ้าวันนี้เราเราซ้อมแบบทั่วๆไปเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบทั่วๆไป เหงื่อไหลมากน้ำตาไหลน้อย อีกเซตเดียว โอ้ย นานใช่ไหม อีกแค่สองเส้นไปกับจบวันนี้
อันนี้ผมซื้อ
เฮ้ย ชนะตัวเองไปกวันดิ No pain no gain นะ ไม่เจ็บปวดไม่เติบโตคนที่เจ็บปวดมากกว่าคนอื่นทนได้นะคนนั้นคือ the best ดูขอนแก่นนี้ได้เลยครับถ้าสองห้าศูนย์จะใช้เวลาในการ New พี บี เพียงแค่หนึ่งปีไปนาทีห้าสิบกว่า ยังไม่อยากพูดเยอะ
<laughs>
เดี๋ยวรอดูก่อน ทำได้เดี๋ยวตั้งเป้าหมายต่อ
เป็นไงพี่
สิบสองเซต โคตรเดือดบอกเลยเราต้องผ่านให้ได้ต้องเชื่อเราทำมันตลอดทางสิบสองเซตนี่คือเซตที่สี่เซตที่ห้าเซตที่หกเนี่ยแม่งบอกโคตรนานแต่ถ้าเราไม่ฝึกอ่ะเราจะกลายเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอแล้วผมผมไม่เคยตกตารางมาเนี่ยพฤศจิกายนนี้ก็สามปีแล้วมันทำให้ผมใจแข็งขึ้นแข็งขึ้นแข็งขึ้นแล้วเราเหลือเวลาอีกสองเดือนกว่าสองเดือนอีกอีกหนึ่งสัปดาห์แป๊บเดียวเหลือเก้านะพรุ่งนี้เป็น long run แบบ easy ครับ recovery สิบห้าโลแล้วก็อาจจะ weight ต่อนิดหน่อยไปเก็บบางจุดที่ยังอ่อนแออยู่จุดอ่อนต้องปิดให้หมดจุดแข็งพัฒนาให้มันแข็งขึ้นไปอีกแข็งจนแบบไม่มีใครเทียบเท่าเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เราวิ่งจบหนักๆอ่ะเราต้องแบบเขาเรียกว่ารู้สึกดีกับมันต้องแบบ yes แล้วก็แบบเก็บความรู้สึกที่แบบ แม่งสุดยอดเอาไว้กูได้ชนะใจตัวเองรอดูผลลัพธ์ได้เลย
แต่วันนี้